สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ เดือนพฤษภา 2567 ครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางไป <coughs> สู่สวนอนงค์พันธุ์ไม้นะครับสระบุรีนะครับ เพื่อจะเอา Vellfire ปี 2017 นะครับ 2018 เนี่ยครับ ถ้าผิดพลาดนิดนึงก็ขออภัยด้วยครับกำลังจะเอาไปส่งลูกค้านะครับผม ก็ Vellfire ก็คันเดิมครับ คันขาวครับ ภายในก็เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาตอนนี้เราอยู่รังสิตแล้วนะครับผม แต่เราก็ นะครับ เริ่มเดินทางจากพระประแดงครับ เราก็จะถึงลูกค้าประมาณเกือบทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครับ เลย ครับผม แล้วก็ ไม่ดราม่านะครับ นี่เพื่อนร่วมทางครับ ตามไปรับครับผม โอเคเพื่อนแล้วเดี๋ยวยังไงไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขับรถอยู่นะครับ ไม่ดราม่านะครับผมไว้เจอกันอีกคลิปนึงครับ ต่อนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับผม ก็นี่นะครับเราก็ฟังเพลงไปเรื่อยครับบนอยู่บนรถ Vellfire ครับผม Toyota Vellfire ครับผม ก็อยู่กับเพื่อนร่วมทางครับผมที่จะไปรับนะครับก็เหลือประมาณอีก 45 นาทีนะครับ ตอนนี้ ครับผมเราก็จะถึงสระบุรีครับ เดี๋ยวยังไงมาเจอกัน คลิปต่อไปครับผมแล้วค่อยเจอกันครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผม นี่นะครับผมเรากำลังจะลงรถเดี๋ยวรอลูกค้าเดินมารับรถนะครับ นี่ก็เป็น รถที่เราจะมาส่งนะครับผม Vellfire นะครับ นี่เป็นบ้านลูกค้านะครับ บรรยากาศ ก็นิดหน่อยครับ มืดเติม นี่เพื่อนร่วมทางผมนั่งดูหนังโป๊เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถ่ายรูปอยู่นะครับผม
ทำไม เฮ้ยโอ้นั่งหลังโป๊เลยเหรอ นี่ถ่ายต้นไม้ต้นนี้แหละต้นไม้มันสวย
ไม่รู้จะเห็นหน้าหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันครับ ลูกค้ามาแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับ เดือนพฤษภา 2567 ครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางไป <coughs> สู่สวนอนงค์พันธุ์ไม้นะครับสระบุรีนะครับ เพื่อจะเอา Vellfire ปี 2017 นะครับ 2018 เนี่ยครับ ถ้าผิดพลาดนิดนึงก็ขออภัยด้วยครับกำลังจะเอาไปส่งลูกค้านะครับผม ก็ Vellfire ก็คันเดิมครับ คันขาวครับ ภายในก็เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาตอนนี้เราอยู่รังสิตแล้วนะครับผม แต่เราก็ นะครับ เริ่มเดินทางจากพระประแดงครับ เราก็จะถึงลูกค้าประมาณเกือบทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มครับ เลย ครับผม แล้วก็ ไม่ดราม่านะครับ นี่เพื่อนร่วมทางครับ ตามไปรับครับผม โอเคเพื่อนแต่เดี๋ยวยังไงไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขับรถอยู่นะครับ ไม่ดราม่านะครับผม ไว้เจอกันอีกคลิปนึงครับ